สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
กระซิบบอกเล่ามานำเสนอรถกระบะราคาประหยัดนะคะ นอกจากทรงสวยใช้ดีแล้ว ราคายังถูกด้วยนะคะ ท่านใดสนใจรถยนต์คันนี้นะคะ มาด้วยราคาสุดพิเศษค่ะ เพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เป็นรถราคาเงินสดค่ะทุกท่าน รถกระบะมือสอง toyota vigo ปี ศูนย์แปด เครื่องดีเซล สองจุดห้า นะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ พวงมาลัย power กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ แอร์เย็น เครื่องดีไม่มีไอ เกียร์เข้าชิดไม่มีหลุด คัสซีสวยไม่มีผุค่ะ ด้านหลังปูกระบะเป็นที่เรียบร้อยนะคะ รถภาษีไม่ขาด มีเอกสารพร้อมโอน กระจกขึ้นลงเป็นมือหมุนค่ะ รถแจ้งจดทะเบียนในปี ศูนย์แปด นะคะ ดูตัวรถประกอบการตัดสินใจกันก่อนค่ะทุกท่าน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท อยู่ในอำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานีค่ะ สนใจติดต่อโดยตรงกับผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ แอดแนะนำให้ไปดูตัวรถก่อนตัดสินใจค่ะ เพื่อความสบายใจของท่าน ได้ตรวจสอบทั้งสภาพของตัวรถและเอกสารให้ชัดเจนนะคะ สวัสดีค่ะ